สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่จินฮี by โคเรียวันนี้เอาบรรยากาศรอบๆบ้านมาให้ชมนะคะเมื่อคืนหิมะตกค่ะ
สวัสดีค่ะหลังจากที่หิมะ ตกแล้วนะคะ ก็ เอาบรรยากาศ มาให้ชม ข้างนอก
แล้วก็ตอนเช้านะคะ ด้วยอุณหภูมิ -13 องศา
เป็นน้ำแข็ง
แม่น้ำหรือน้ำที่เราขังในกระมังนะคะ กลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะ ช่วงนี้แม่น้ำลำธารนะคะ ก็จะเป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราอย่าไปเผลอลงไปเหยียบนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้น้ำแข็งนั้นแตก แล้วก็ คนหลุดลงไปข้างล่างไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะคะ มีข่าวออกบ่อยๆนะคะ ในเกาหลีที่อันตรายในการลงไปในแม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งนะคะ ช่วงนี้ก็หนาวนะคะ ออกไปข้างนอกก็ลำบากนะคะ ไม่อยากออกไปเลยค่ะ แต่ในบ้านนี้อบอุ่นนะคะ
เมื่อคืนก็เก็บ
อุณหภูมิ 25 องศาเหมือน หน้าร้อนปกติค่ะ ก็สามารถอยู่ได้ แต่ถ้าออกไปนอกบ้านก็ต้องเตรียมเสื้อผ้าหนาๆออกไปค่ะ การอยู่ในสังคมเมืองหนาวนี้ต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะคะ บางท่านอาจจะสงสัยหน้าหนาวเขาอาบน้ำกันบ้างไหมนะคะก็อาบปกติค่ะ
ก็เย็นก็เย็น
เพราะว่าในบ้านมีเครื่องปรับน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นใช้กันค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ